สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่องบ่าวฟรีสไตล์คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ สิไปยามหนูแล้วพี่น้องสองทุ่มกว่าแล้ว มื้อนี้ใส่เหยื่อแบบ ไอ้ที่เขาแนะนำมาพี่น้องเหยื่อ อัน น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ ทดสอบเบิ่งซื่อๆพี่น้อง เห็น ตาม YouTube นะผมไปเบิ่งตาม YouTube ว่าเขาใส่แล้วมันติดหนูหลายพี่น้องหนูมันกินดีเขาว่าจั่งซั้น เดี๋ยว ผมใส่บ่วงทิ้งไว้ประมาณสิบกว่าหลังเลยพี่น้อง สิพาไปยามเบิ่งยามคืน เพราะว่าใส่หลายมื้อแล้วบ่ค่อยได้ไปยามยามคืนเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งคืนนี้ ว่าสิมีโตบ่สิหมานบ่ ไปเบิ่งเลยพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องเขามาฮอดหมายแล้วเด้อ มันสิมีบ่วงกระป๋องนำพี่น้องบ่วงกระป๋องที่ อี พี ที่แล้วผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอะผมมาลองใส่เบิ่งสองคันนี่นั่นแล้วก็ บ่วงนี่นี่พี่น้อง หนองน้ำ ข้างหนอง เดี๋ยวมันจะมีคันแรกอยู่แถวนี้พี่น้อง คันแรกยังบ่ทำงานเลยพี่น้อง เดี๋ยวตามมาครับผม มีบ่วงกระป๋องพี่น้อง โอ้บ่วงกระป๋องนี่ มันบ่ทันเดินนะพี่น้องมัน กำลัง สองทุ่มกว่าๆพี่น้องสงสัยหนูมันออกดึก หนูแถวนี้มันออกดึกพี่น้อง ในนี่ก็มีพี่น้อง ในนี่ก็มีคันหนึ่งบ่วงหนีบ นี่ยังยังบ่ทำงานพี่น้อง เบิ่งควายหนูพี่น้อง น่าสิมีโตอยู่ดอกนี่ หนูอาจจะบ่ทันออกก็ได้มันออก มันออกดึกๆพุ่น เอาละพี่น้องเดี๋ยว เอาไปอีกหมายหนึ่งพี่น้องทางพุ่น จะไป ไกลๆเลยเนาะพี่น้องถ่ายไปไกลเลย เอาครับพี่น้องอันนี้ไม้ที่สองแล้วเด้อไม้แรกเขาอยู่หม่องหนองน้ำนะ อันนี้ไม้ที่สองพี่น้องนี่ ใต้กกตาลนี่พี่น้องนี่ แถวๆนี้แหละพี่น้องมา มาชมเลยครับพี่น้องเหยื่อดาวนี่ มองนี่อันนึงเอ้า นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ ตายยังนี่ ครับพี่น้อง หมาแล้วพี่น้องเหยื่อดาวนี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องอุ้ย นี่ นี่หูดังพอดีเลยพี่น้องนี่ หนูรุ่นกลางเลยพี่น้องนี่ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอปลดก่อนครับ ไปครับพี่น้องเมื่อกี้ หนึ่งแต้มพี่น้องเหยื่อดาวนี่สุดยอดดีพี่น้อง เดี๋ยวไปโดนต่อพี่น้องเหลืออีกประมาณ หาหกขั้นครับพี่น้องไป นี่ขั้นหนึ่ง บอบอทำงานเลยพี่น้องอันนี้ผมใส่เหยื่อห้ำ ห้ำผสมกับเขา อันนี้บวงทั้งเบิดประมาณสิบกว่านะพี่น้องผมใส่อย่างละเคิง ใส่ห้ำ ใส่ห้ำกับเขาประมาณ หาหลัง แล้วก็ประมาณ เจ็ดหลังพี่น้องใส่อัน ดาวนี่ สุดยอดดีพี่น้องโตที่ติดนี่ติด น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่เอา เอาผ่าหน้าพี่น้องจุ่มจุ่มจุ่มให้มันเปียกๆหอมๆแล้วก็พันพันใส่ในบวงเฮา อันนี้ผมก็ เบิ่งมาใน YouTube กันพี่น้องก็เรียกมาลองเบิ่งได้ผลพี่น้องได้ผลไป ไปเลยครับ เอาล่ะพี่น้อง สรุปผลเลยพี่น้องได้หนึ่งหนึ่งตัวพี่น้องหนึ่งแต้ม มันจะมืดๆนะพี่น้องเพราะว่าถ่ายยามคืน อาจจะบ่ชัดแต่สิมา บอกต่อเลยพี่น้อง เหยื่อดาวนี่นี่พี่น้อง ได้ผลพี่น้อง มองนี่ ผมใส่มาหลายรอบแล้วพี่น้อง ผมใส่เหยื่อมาหลายเหยื่อแล้ว เหยื่อหอยเหยื่อกระปู เหยื่อซัมบูที่ผมใส่มันก็บ่กินพี่น้อง มาเจอเหยื่อที่เด็ด เหยื่อดาวนี่พี่น้อง เสร็จเลยนี่พี่น้องตัวใหญ่เลยนี่พี่น้อง พอได้พัดดู นั่นละ เดี๋ยวตอนเช้าอีกเพื่อสิได้อีกก็มาตื่มกันพี่น้องเอาละคลิปนี้ก็ ซ้ำนี้นะพี่น้องผมก็ ขอลาไปก่อน อาจจะมืดๆเลยนะพี่น้องก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ทีมงานบ่าวฟรีสไตล์นะพี่น้อง ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมไป